วันหนึ่ง ในยามรุ่งอรุณ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงออกบิณฑบาต พร้อมเหล่าพระอรหันต์บริวาร แสงแห่งรัศมีทองคำของพระองค์ เปล่งประกายอบอุ่นไปทั่วหมู่บ้าน ขณะนั้น สุมาณะเพิ่งกลับจากหาบฟืน ภรรยาเปิดหม้อข้าวออกมา มีข้าวเพียงคำเดียวเท่านั้น เธอพูดเบาๆว่า ท่านเจ้าขา เรามีข้าวแค่นี้เอง จะถวายได้อย่างไร สุมาณะนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วกล่าวว่า แม้เรามีเพียงเท่านี้ ก็ถวายได้ เขานำข้าวเพียงคำเดียว ใส่ลงในบาตรของพระพุทธเจ้า ดวงตาเปี่ยมด้วยน้ำตาแห่งปีติ พระพุทธองค์ทรงประทานรอยยิ้มอันเมตตา แล้วตรัสว่า ดูกรสุมาณะ บุญมิได้อยู่ที่มาก แต่อยู่ที่ใจอันบริสุทธิ์